ฮือฮาสาวเชียงใหม่มีโชค 10 งวดติด ใจดีเผยชัดๆ ชุดแก้บนตาไข่พ่อท่านเพิ่ม ชัดๆ งวดวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงค่ำของวันพฤหัสบดีที่ 26 สิงหาคม 2564 แน่นอนค่ะสำหรับช่วงเวลาดีๆ หลังจากรับประทานอาหารเย็นเสร็จ ก็จัดไปอีกหนึ่งแนวทาง ที่เปิดเผยจากสาวสวยชาวเชียงใหม่ ที่มีโชคจากตาไข่พ่อท่านเพิ่มต่อเนื่อง 10 งวดติด และมาในงวดนี้ก็ใจดีสุดๆ เผยชัดๆ ชุดเลขเด็ดแก้บนตาไข่วัดสันมะเกียง ชัดๆ จัดไปจ้า ก็จากข่าวๆล่าสุดสดๆร้อนๆที่เพิ่งมีการเปิดเผยเรื่องราวสุดปังสุดแม่น ของสาวชาวเชียงใหม่วัย 20 ปี ที่มีโชคมีลาภต่อเนื่อง 10 งวดติด เพื่อนๆฟังไม่ผิดค่ะ เพราะเขาบอกว่าสาวสวยคนนี้มีโชคต่อเนื่อง 10 งวดติด จากชุดตัวเลขที่ได้จากการเสี่ยงขอต่อหน้าตาไข่พ่อท่านเพิ่ม ณ วัดสันมะเกียง ตำบลสำราญราษฎร์ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ สาธุค่ะเพื่อนๆทุกคนว่าไปแล้วถ้าจากข่าวๆที่เขาเปิดเผยเป็นจริงตามนี้ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ แน่นอนค่ะ ถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในวันนี้งวดนี้สาวสวยคนเดิมคนเคยเฮงเคยปัง ที่เคยบอกว่ามีโชคต่อเนื่อง 10 งวดติด ก็ไม่ลืมที่จะกลับมาเพื่อกราบไหว้แก้บนและขอพรตาไข่พ่อท่านเพิ่มอีกครั้ง พร้อมกับจุดประทัดถวายจำนวน 10,000 นัด และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะหลังจากสิ้นสุดเสียงประทัด สาวสวยคนมีดวงคนนี้ก็ไม่มีกั๊กเผยให้แฟนคลับเห็นชัดๆ ว่าเลขปลายประทัดงวดนี้ 11600 ชัดๆอีกรอบนะคะ 11600 เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบชุดนี้ก็อย่าลืมคู่เลขที่เรียงตัวในแนวดิ่งกันด้วยนะคะ สวยๆทั้ง 16 และ 10 ปังหรือไม่ปังไม่รู้ แต่งวดนี้เลข 1116 คืออีกชุดที่ตามั่งคนดวงดีดวงเฮงขอจัดเต็มในงวดนี้ค่ะ แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกับชุดเลขที่ชอบที่ซื้อกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ